ลูกน้ำพาเมล่า รักล่มหนึ่งครั้ง ขอโสดตลอดชีวิต เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ค่ะสำหรับพาเมล่า เบาว์เด้น หรือลูกน้ำ นักร้องเจ้าของฉายาสะโพกทอร์นาโด ในยุค 90 ที่โด่งดังจากเพลงทอร์นาโด ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจกับหนูแหม่มสุริวิภา ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม เพื่อเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในอดีตกับแห้วรีเจนซี่ ที่ยุติความสัมพันธ์ไปนานกว่า 20 ปี โดยเจ้าตัวบอกว่า เคยตั้งสัจจะกับตัวเองไว้จะไม่มีคู่อีก จะไม่มีคู่ตลอดไปตลอดชีวิตนี้ หนูไม่อยากมีคู่คล้องกรรมอีกแล้วค่ะ โลกเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยใบใหญ่ แล้วหนูเรียนจบหลักสูตรนี้แล้ว ถ้าทางโลกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในทางธรรมหนูถือว่าสอบผ่าน หนูทำได้ เรียนรู้และจบแล้ว หนูไม่ต้องการอีกแล้ว สิ่งที่เป็นการคล้องกรรมตรงนี้ ถ้าเป็นคู่ที่ดีก็จะส่งเสริมกัน ถ้ามันผิดหวังมันก็จะเป็นความทุกข์ ซึ่งเราปรารถนาที่จะออกจากทุกข์ ไม่ต้องการกลับมาเกิดอีกแล้ว ส่วนพี่แห้วก็เป็นคู่คล้องกรรม เพราะในช่วงชีวิตหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อาจจะเป็นที่คลื่นความถี่มันจูนไม่ตรงกัน ตอนนั้นหนูอายุ 28 วัยไม่ตรงกัน มันเหมือนรับกันไม่ได้ คนหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่อีกคนก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง รู้จักกันไม่ถึง 4 เดือนก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่ใช่การตัดสินใจจากเราจริงๆ แต่ว่ามันเป็นข่าวขึ้นมา เราก็เลยไปตามนั้น ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งทั้งคู่เลย พี่เขาน่าสงสารนะ เราคุยกันว่าเอาไงดีพี่ มันเป็นข่าวไปแบบนี้แล้ว ไหนๆเราก็ตัดสินใจคบกันแล้ว ก็น่าจะได้แต่งงานกัน ก็เลยใช้ชีวิตคู่กันเลยแล้วกัน ก็เข้าพิธีแต่งงาน 2,000 คู่ในตอนนั้น ไม่มีสินสอดไม่มีอะไรเลย ไปร่วมงานกันแล้วก็แฮปปี้ ตอนนั้นเราแต่งงานกันได้ 8 เดือนค่ะ และมันไม่ใช่แค่ตัดสินใจครั้งเดียวแล้วเลิก จริงๆมันมีการคุยกันกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆตลอดอยู่แล้ว จนกระทั่งมาถึงฝั่งเส้นสุดท้าย ที่น้ำรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คนที่อยู่ด้วยกันเขาไม่โอเค เขาไม่มีความสุขเลย ถามว่าคิดจะบวชไหม เป็นความฝันอันสูงสุดเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสถ้าสามารถทำได้ก็จะบวชค่ะ